เมียฝรั่งไว้ใจน้องสาวจนเสียผัว ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดมานานแล้ว อันนี้พี่เขาเอ่อย้อนเวลาเล่าให้ฟังนะคะ คือสมัยก่อนเนี่ย พี่เขาอะได้เชิญน้องเขามาน้องสาว มาเที่ยวที่ประเทศเยอรมัน เยอรมันอีกแล้วนะคะทุกคน มาเที่ยวที่ประเทศเยอรมัน ก็มาเนี่ยคือจุดประสงค์เลยไม่ได้มาเที่ยว จุดประสงค์ของเอ่อผู้หญิงไทยหลาย ๆ คนที่เอ่อทำวีซ่าให้กับเอ่อน้องมาหรือว่าให้ญาติมาผู้หญิงอะนะคะหรือลูกมาลูกสาวมาอย่างเงี้ยเพื่อจะมาหาคู่ในประเทศนั้น มาเสร็จแล้วก็จะมาลงหนังสือพิมพ์ ก็ลงหนังสือพิมพ์ เอ่อลงหนังสือพิมพ์หาแฟนให้น้อง น้องน้องสาวมาถึงแล้วก็ลงหนังสาหนังสือพิมพ์หาแฟนให้น้อง ก็มีผู้ชายหลายคนติดต่อมา เอ่ออันเนี้ยเรื่องเนี้ยคือสามีผัวฝรั่งของพี่เขาเนี่ยจะต้องช่วย อ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็เวลามีผู้ชายติดต่อมาก็ต้องช่วยคือแปลภาษามั่งอะไรมั่งคือช่วยกันน่ะ คือพี่พี่เขาก็อยากให้น้องได้แฟนฝรั่งอยากมาอยู่เมืองนอกประมาณนี้ ส่วนพี่เขาก็ต้องไปทำงานด้วย แล้วก็แฟนพี่เขาก็ทำงานเหมือนกันแต่ว่ามันก็คนละเวลา แต่นี้ลงหนังสือพิมพ์แล้วก็มีผู้ชายติดต่อมาหลายคน ก็ทุกคนที่ติดต่อมา ผัวก็จะบอกไม่ดีผู้ชายคนนี้นะอย่างนั้นอย่างนี้ฉันคุยแล้วอย่างนั้นอย่างนี้คือปัญหาหมด ตอนนี้น้องก็ใกล้จะกลับแล้ว น้องสาวใกล้จะกลับ พี่เขาก็เลยบอกว่าอ้าวคือมันต้องมีมีมีมาแล้วเนี่ยมันเสียเวลาเสียค่าตั๋วเครื่องบิน เสียค่าทำเอกสารอะไรมากมายเนี่ย คือเราต้องเลือกสักคนนะ เพราะว่าเอ่อน้องสาวพี่เขาก็หน้าตาดี แล้วก็คือสเปคฝรั่งเลยที่มันก็มีฝรั่งติดต่อมา สมัยก่อนเขาจะลงหนังสือพิมพ์เนาะเขาไม่ได้มีแอปหาคู่แบบนี้ ก็ผัวก็บอกว่ามันไม่จำเป็นหาไม่ได้ครั้งหน้าก็มาใหม่ อืม พี่เขาก็เอ้ามันจะเสียเงินทำไมมากมาย ก็ในเมื่อมีผู้ชายติดต่อมาเยอะแยะมันจะไม่มีสักคนเลยเหรอที่ว่าจะโอเค น้องสาวพี่เขาก็เฉยๆนะก็เฉยๆพี่เขาก็ไม่รู้เรื่องก็เฉยๆแล้วตอนนี้เอ่อถึงวันใกล้จะกลับ พี่เขาจับได้ว่าน้องสาวเขากับผัวเขามีอะไรกัน สรุปแล้วที่ว่า เอ่อถึงได้รู้ว่าที่ที่ว่าน้องเขาหาแฟนไม่ได้สักทีผัวเขาบอกว่าเอ่อที่ติดต่อมาคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดี คนนั้นก็เอ่ออย่างงั้นคนนี้ก็อย่างงี้คืออาศัยที่ว่าเขาเป็นภาษาเยอรมัน เขาก็จะติดต่อกับผู้ชายทุกคนก่อนที่จะมาเจอน้องสาว ฉะนั้นคือจริงๆแล้วฝรั่งคนนี้ก็หวงก้างประมาณนี้ พี่เขาเสียใจมาก เสียใจ เสียใจหนึ่งที่ไว้ใจน้อง เสียใจที่สองคือไว้ใจผัว ไอ้ผัวน่ะเลิกไปก็เป็นคนอื่น แต่น้องอะทุกคน น้องคือน้อง น้องคือคลานตามกันออกมา เออพ่อเดียวกันแม่เดียวกัน ไม่คิดว่าน้องจะทำอย่างนี้ พี่อุตส่าห์เสียเงินเสียทองเอาน้องมาเพื่อจะมาหาผัวฝรั่ง รู้ว่าน้องลำบาก อยากน้องก็บอกว่าอยากมีผัวฝรั่งให้พี่ช่วยหน่อยอย่างนั้นอย่างนี้ พี่อุตส่าห์ทำงาน ล้างส้วม อืม หาเงินรับรองค่าตั๋วเครื่องบินค่าทำวีซ่าทุกอย่างรับรองเอาน้องมา เพื่อให้น้องมาหาแฟนที่ต่างประเทศ แต่ไม่เคยคิดเลยว่าน้องเนี่ยจะมาเอาผัวตัวเอง เมื่อพี่เขารู้แล้วเขาก็เรียกมาคุยทั้งคู่เลย คุณได้ฟังทั้งเสียใจนะพี่เขาเป็นคนไม่ดื่ม ไม่ดื่มไม่สูบบุหรี่ไม่ไม่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์อะไรทั้งสิ้น เขาเรียกผัวเขากับน้องเขามาคุย สรุประยะเวลาที่เขามาสามเดือน คือเขาก่อความรักซึ่งกันและกัน เขารักกัน พี่เขาก็เลยถามแล้วฉันล่ะ ผู้ชายบอกว่าฉันก็รักเธอ คืออ่าอันนี้ไม่ได้ต่างจากเอ่อ คืออยากมีสองคนอืมอยากมีสองคนคือว่าเหมือนกับ เออเธอก็ ฉันจะหาวิธีเอาเขามาแล้วก็ให้เขามาได้ทำงานที่นี่คืออยากจะอยู่กันแบบสามคนผัวเมียประมาณนี้แต่พี่เขาไม่ยอมนะทุกคนพี่เขาบอกว่า ฉันก็มีศักดิ์ศรี คือสิ่งที่ทำเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เสียใจคือเหมือนเอามีดมากรีดหัวใจแกแกบอกงี้แกบอกแกเสียใจมากๆจากที่แกไม่เคยดื่มไม่เคยไม่เคยสูบไม่เคยเที่ยวไม่เคยแกเป็นทุกอย่างคืออันนี้พี่เขาหย่ากับผัวนะคะหย่ากับผัว โดยที่ผัวก็ ไปอยู่กับน้องสาวแทน แล้วไอ้ที่ผัวบอกว่าเออฉัน ก็รักเธอแล้วก็รักน้องสาวเธอด้วย อยากอยู่ด้วยกันสามคนแบบนี้ พอพี่เขาขอหย่า ยอมหย่าเลยจ้ายอมหย่าเลยในสาเหตุที่ว่า เราอยู่กับเขามานานอาจอันเนี้ย มันอาจจะเป็นเจอของใหม่แล้วเกิดเอ่อตื่นเต้นหรืออะไรเราก็ไม่รู้ หรือความรักของเรามันจืดจางลงก็ไม่รู้ก็เขาก็ไปมีใหม่เป็นน้องเราถ้ามีใหม่เป็นคนอื่นเราก็ถามว่าเสียใจไหมผู้หญิงไทยทุกคนน่ะผัวมีใหม่เป็นคนอื่นน่ะก็เสียใจนั่นแหละแต่ถ้ามีใหม่เป็นน้องสาวตัวเองเนี่ยมันยิ่งเสียใจหนัก แล้วน้องทำได้อย่างไรพี่อุตส่าห์ทำงานล้างส้วมพี่เขาบอกพี่นะล้างส้วมอุตส่าห์งานใครที่ว่าใครเขาเอ่อขาดคนหรืออะไรหรือว่าใครเขาเจ็บเขาป่วยพี่จะต้องไปขอแทนเขาบอกในกลุ่มคนไทยเอ่อใครจะให้ไปแทนงานที่ไหนบอกพี่นะพี่จะไปเพื่อหาเงินมาเอาน้องมา แต่ก็ไม่ได้คิดว่าเอาน้องมาหาแฟนที่ต่างประเทศจะกลายเป็นว่าเอาน้องมาให้ผัวตัวเอง ตอนนี้พี่เขาก็เดินเรื่องหย่าหย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรแล้ว คือพี่เขาก็ตัดขาดจากทั้งผัวและทั้งน้องเขาพี่ก็พี่เขาก็ไปทำงานอยู่อืม ในเอ่อที่ทำงานแบบ เป็นคนโสอะอืม คือทิ้งชีวิตที่ปกติที่ว่าคือด้วยความเสียอกเสียใจอะทุกคนคือแกเสียใจที่แกทำอย่างนี้แกเสียใจแกเสียใจแล้วแกก็ไม่มีแฟนใหม่อีกเลยแกไม่มีแฟนใหม่อีกเลยแล้วจากเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเออแกบอกว่าจากที่พี่เนี่ยไม่เคยดื่มไม่เคยเที่ยวไม่เคยอะไรเลยพี่เป็นทุกอย่าง เป็นทุกอย่างพี่อะคิดในใจเสมอพี่จะไม่จริงใจกับใครจะไม่เอ่อรักใครอีกแล้วเพราะว่าไม่เคยคิดว่าเอ่อชีวิตพี่จะมาเจอเรื่องแบบนี้ไม่เคยคิดว่าน้องสาวจะทำกับพี่แบบนี้ไม่เคยคิดว่าผัวตัวเองจะทำกับตัวเองแบบนี้พี่เขาไม่ได้มีลูกกับสามีนะคะพี่เขาสามารถอยู่ที่ประเทศเยอรมันได้ตลอด เขามีวีซ่าเอ่ออยู่ได้นานเท่าไหร่ก็นานก็ได้ไม่เป็นไร แต่ปัญหาของพี่เขาคือเขาไม่ได้ติดต่อกับครอบครัวแล้วคือลาขาดเพราะติดต่อกลับไปตอนที่มีเรื่องใหม่ๆพี่เขาเล่าให้ฟังพี่ตัดญาติขาดมิตรกับทุกคนสาเหตุนั่นหรือพี่แจ้งให้พ่อแม่ทราบว่าน้องตอนนี้น้องก่อเรื่อง เออเอา ผัวเรา ทั้งๆที่เราอะเอาน้องมาเพื่อจะมาหาแฟนที่นี่ พ่อแม่กลับเข้าข้างน้อง ค่ะน้องมันคงไม่รู้เรื่องหรอกผัวมึงอาจจะปล้ำมันก็ได้อะไรงี้ คือกลายเป็นว่า พี่เขาผิดที่ดูแลน้องไม่ดี พี่เขาผิดที่ดูดูแลผัวไม่ดี พี่เขาเสียใจมากๆ คือเสียใจซ้ำเสียใจซ้อน แกก็เลยไม่ติดต่อกับทางครอบครัวอีกเลย ไม่ติดต่อกับครอบครัวอีกเลย แล้วส่วนน้องแกน่ะ น้องแกก็ย้ายจากเมืองเมืองนั้นมาเลยนะคะ ย้ายไปอยู่เมืองอื่น แกบอกว่าแกไม่ติดต่อกับน้องแกแล้วก็สามีแก แต่แกก็ได้ยินข่าวว่าเขาสองคนก็แต่งงานกันอยู่ด้วยกัน แต่ถามว่าเขามีความสุขไหมเขาไม่ได้มีความสุขเลย เพราะว่าผัวพี่เขาไปประเทศไทยก็ไปหาหญิงอื่นเช่นกัน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเวรกรรมมันมีจริง แต่พี่ที่พี่เขาเสียใจอะเสียใจทั้งเรื่องน้อง เสียใจทั้งเรื่องครอบครัว ครอบครัวเข้าข้างน้อง ญาติพี่น้องเข้าข้างน้องว่า คือน้องไปเล่าน้องสาวไปเล่าให้ให้ครอบครัวฟังว่า ไม่ได้ตั้งใจเลย พี่เขยเอ่อปล้ำก็เลยต้องยอมอย่างนั้นอย่างงี้แล้วอยู่บ้านเขาเรากลัวเขาอย่างนั้นอย่างงี้ อยู่สามเดือน เกือบสามเดือน ถามว่าถ้าเกิดว่าคนเราอะไม่ได้อยากได้พี่เขยจริงๆอะถ้าเกิดเรื่องวันแรก ก็ต้องบอกแล้วใช่ไหมก็ต้องบอกพี่สาวแล้วใช่ไหมพี่สาวไปทำงานหาเงินน่ะมาเลี้ยงเราอะเออมาพาเราไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อยากให้เปิดหูเปิดตาให้น้องลงหนังสือพิมพ์ให้น้องพี่สาวเป็นคนจ่ายเงินฝรั่งไม่ได้จ่ายแฟนฝรั่งพี่เขาไม่ได้จ่ายนะคะพี่เขาจ่ายเองทุกอย่างทั้งค่าตั๋วเครื่องบินค่าทุกอย่างจ่ายให้น้องหมด support น้องอยู่คนเดียว แต่ไม่ได้คิดเลยว่าน้องจะทำแบบนี้ น้องก็มีสารพัดเหตุผลที่จะไปอ้างกับครอบครัวพ่อแม่ว่าถูกปล้ำนั้นไม่ได้ไม่ได้ป้องกันตัวไม่ได้เพราะกลัวภาษาไม่ได้พี่สาวก็ไม่อยู่ทำแต่งานคือเป็นทุกอย่างโยนความผิดให้กับพี่เขาพี่เขาบอกตอนนี้พี่เนี่ยอยากจะมาเล่าเรื่องประวัติเก่าๆของพี่ให้ฟังว่าสิ่งที่พี่เจอคนในครอบครัวก็ไว้ใจไม่ได้ น้องสาวพี่พี่รักเขามากพี่ถึงได้เอาเขามาแต่พี่ก็ไม่คิดว่าน้องสาวพี่จะทำกับพี่แบบนี้ เรื่องมันเกิดขึ้นมาครอบครัวแทนที่จะเอ่อเข้าใจพี่ครอบครัวกลับรุมด่าพี่หาว่าพี่เนี่ยเป็นคนผิดหาว่าพี่ปล่อยให้น้องอยู่บ้านคนเดียวหาว่าพี่ปล่อยให้ผัวพี่ไปมีอะไรกับน้องสาวปล่อยให้ผัวไปข่มเหงน้องสาวแล้วไอ้ที่เขาอยู่ด้วยกันเขาบอกว่าเขารักกันนี่หมายความยังไงแต่ทุกคนไม่ยอมที่จะเข้าใจตรงนั้นนะคะเข้าใจว่าความผิดเนี่ยพี่เขาผิดคนเดียวพี่เขาบอกว่าเออเขาตัดขาดทุกคนเลยตอนที่พ่อแม่เขาเสียเขาก็ได้แต่ส่งเงินส่งเงินไปช่วยแต่เขาก็ไม่ได้ไปเพราะว่าคือพี่เขาบอกว่าเขาเสียใจมากๆทุกครั้งที่เขาโทรไปคุยกับพ่อแม่คุยกับญาติพี่น้องเขาก็จะโดนด่าว่าเขาผิดคือพี่ผิดตลอดพี่เขาผิดตลอดทั้งๆที่พี่เขาบอกว่าเขาอะเสียสละทุกอย่างเพื่อน้องเพื่อครอบครัวส่งเสียครอบครัวส่งเสียน้องจนน้องเรียนจบน้องมีแฟนเป็นคนไทยถูกทิ้งถูกอะไรเออแล้วตอนหลังน้องอยากมีแฟนฝรั่งพี่เขาก็อุตส่าห์เดินเรื่องเอาน้องมาเพื่อมาหาแฟนฝรั่งในประเทศเยอรมันแต่ไม่เคยคิดว่าน้องอะจะมาเอาพี่เขยไม่เคยคิดว่าน้องเนี่ยจะมาเอาผัวตัวเองตอนนี้พี่เขาก็ไม่ได้มีแฟนใหม่นะคะเขาก็สามสามารถอยู่คนเดียวได้ซึ่งเออแกก็บอกนะแกว่า แกไม่สามารถที่จะมีใครได้อีก ถามว่าแกมีไหม มีผู้ชายเข้ามาไหม มี แต่แกมัน แกบอกว่าแกบาดเจ็บกับเรื่องอย่างนี้ แล้วก็มันฝังใจ คนเราทุกคนนะคะ อันนี้พี่จะบอกให้ว่าทุกคนเสียใจไม่เท่ากัน บางคนเสียใจอย่างผัวทิ้งไปอ่ะเดี๋ยวเลิกเสียใจมีใหม่ก็ได้ แต่บางคนน่ะเสียใจนี่คือเสียใจตลอดชีวิต คือไม่สามารถที่จะมีใครใหม่ได้ มันเหมือนแผลอยู่ในหัวใจ ที่แบบว่าไม่มีใครที่จะสามารถมารักษาแผลตรงนี้ได้ ส่วนญาติพี่น้องก็ซ้ำเติม ซ้ำเติม คือจริง ๆ แล้ว พี่เขาก็บอกนะว่า เป็นความผิดที่พี่เองที่พี่ไว้ใจเขา พี่ไม่โทษเขาหรอก แต่พี่อยากจะมาเล่าประสบการณ์ของพี่ให้น้องๆรุ่นหลังฟังว่า เหตุการณ์อย่างนี้ก็เกิด ฉะนั้นอย่าไปไว้ใจผัวฝรั่งของเรา ผัวฝรั่งที่เราคิดว่าเขาดีกับเรามากมาย พอตอนหลังเขาอาจจะไปมีอะไรกับน้องเราหรือญาติเรา ซึ่ง ความผิดก็คือเราเองที่ไว้ใจเขา เราผิดเอง แต่ก็เสียใจที่ว่าคนคนนั้นคือน้องสาวที่เราเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็ก แล้วไม่คิดว่าน้องจะทำกับเราแบบนี้ อ่าน้องๆคนไหนหรือพี่ๆคนไหนที่เข้ามาฟังเรื่องนี้ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมา เป็นสิบปียี่สิบปีแล้ว สมัยนั้นยังไม่ค่อยมีแอปหาคู่ พี่เขาเล่าให้ฟังนะคะ ก็อย่าซ้ำเติมพี่เขา พี่เขาถามว่าพี่เขามีใครใหม่ไหม เขาไม่ได้มีใครใหม่ เขายังบาดเจ็บอยู่ตลอดเวลา คือไม่มีความที่ไม่กล้าที่จะมีใครใหม่ ไม่กล้าที่จะกลัว คือตอนนี้กลัว แต่พี่เขาก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในเยอรมันอยู่ เขาไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตที่ใน เอ่อ ที่ประเทศไทย เพราะว่าเหมือนไม่มีญาติพี่น้องอะทุกคน เราถูกกระทำแต่ญาติพี่น้องกลับเข้าข้างอีกคนนึง แกบอกแกเสียใจ แกเหมือนตัวคนเดียวในโลก และทุกวันนี้ทั้งดื่มทั้งเที่ยว เอ่อ อันนี้แกคุยให้เราฟังเราก็บอกพี่ พี่ต้องรักตัวเองนะ ถึงเรื่องมันเกิดไปแล้ว มันก็ผ่านมาเป็นสิบปียี่สิบปีอะ ถ้ามีใครดี เขาอยากจะดูแลเราอะ พี่ก็ต้องเปิดใจ แต่พี่แกบอกว่าแกเปิดใจไม่ได้ เพราะว่าแกทำใจไม่ได้กับเรื่องตรงนี้ ทำใจไม่ได้กับหลายๆเรื่อง และแกก็ไม่ไปพบญาติ ไม่ คือไปประเทศไทยแกไปนะคะ ไม่ใช่ไม่ไป แกไป แต่แกจะไม่ไปหาญาติพี่น้อง ไม่ไปหาใครทั้งสิ้น ไปด้วยความ คือใจแกบอบช้ำตลอดเวลา แกบอกแกมีความรู้สึกเหมือนแกเจ็บตลอดเวลา เจ็บตั้งแต่วันนั้นวันแรกที่รู้เจ็บอย่างไร ตอนนี้ก็ยังเจ็บอย่างนั้น พี่เขาน่าสงสารนะคะ ก็ เอ่อ เขาอุตส่าห์มาแชร์เรื่องนี้ ก็หนูก็ขอขอบคุณพี่มากเลย ที่เอาเรื่องนี้มาแชร์ให้ เอ่อ เมียฝรั่งรุ่นหลังๆได้ฟัง ก็เรื่องแบบนี้ก็มีนะคะทุกคน ฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่ อย่าประมาทกับชีวิต อย่าประมาทผัวฝรั่งของเรา อย่าคิดว่าผัวดี อย่าคิดว่าผัวเรานี่ เอ่อ เลิศประเสริฐศรี ไม่คิดอย่างนั้นอย่างนี้กับน้องเราหรือญาติเรา ก็ระวังไว้ก็ดีนะคะ